สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีประตกทานสบายดีสวัสดีพี่น้องบัดชุกมองสุบอนเนาะวันนี้มาพบมาพ่อกันอีกแล้วพี่น้องกับบ่าวบุถัยเนาะแล้วก็สามเมืองสนกินข้าวอยู่ทงใหรตรงหน้าพี่เข้าป้านนพี่น้องชิมากินข้าวอยู่อันทงพี่น้องนี่เมนูเขากะไปซ้อน้องซ้านี่พี่น้องกอยกุ้งพี่น้องนี่กอยกุ้งแล้วก็มีมาแตงกับมาแตงกักบหาปูเองเนาะอันของป้อม อันนี <S <S <this> it, it. ้กะกระโดนนี่ไปเก็บอยู่ขันนาแรงเขานี่แหละมีแต่ไปไก่เด้ะพี่น้องเอ้ยกะมีข้าวเหนียวฮ่อนๆพี่น้องลูกซอนแต่แต่ตีสี่มาเด้อมาเด้อพี่น้องไปซอนกุ้งแต่แต่ตีสี่พี่น้องเอ้ยหนาวจมว่าสะบั้นบรรยากาศกะมีเฮาเว้าเบิ่งมาวไทยเชิงเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเขานึงบรรยากาศกะโอ้ยจะแม่นว่ามันเย็นสบายพี่น้องเอ้ยมาเอาน้ำขึ้นน้ำมาเนี่ คือ้นสิตตกคือพนสิตกนี่พี่น้องเอ้ยกินข้าวอยู่นาแรงกินข้าวอยู่ทงเนาะว่าละไรกได้กินข้าวทงพี่น้องแซ่บแซบ่บมาเด้อมาเดอ้อมามาพี่น้องนี่มันกำมีจะเห็นทะเลยเนาะของเบา,บาผใส,ส่จับแต่สีกินหนาพี่น้อง <c oughs> มันไม่เห็นเลยยามันไม่ได้บรรยากาศสิมีรอยแฮนบาเนาะกะรอยอยู่นี่จับนํำกินนํำ จังไสิว่าสีมีเห็นกอยกุ้งพี่น้องหลายคนนะโอ้ยกินเข้ากับเพื่อว่ามันคือไทยไก่แท้มีเห็นหอนของกินนี่เด้นพี่น้องเด้อกอยกุ้งแซบๆกอยกุ้งกัดมาแตงอ่อนมันก็มาแตงอ่อน ต้องส่งกัะเาถ่ายไปซ้โต๊ะเนาะมีโกินข้าวเข้มท่านแหละจินอน บ่าผู้ชายมาอยู่ท่งองนะครับเพซบุติดต่อขยันี่น้องเมื่อวานานี้ก็มียูทูบเบอร์มีเนาะเมื่อวานนี้าาาาาชาวเล่อมาหามาเรียนยุภาพฉลายชาเล่อโทรมาถามผัดเบ้าผู้ชายผัดโทรศัพท์ไปซักตั้งแต่เช้าเฟซติดต่อเราไม่ได้เราไม่ได้เห็นกันกับญาเบได้บปล่าผู้ชายนเข้าหนาตั้งแต่เมื่อวานอยู่ กำลังเห็นแสงแดดพี่น้องอันนี้กับผาข้าวเคลื่อนที่ตัแน่ชุ้งแน่เนาะบัดมันตำ้มกะมือลอยพี่น้องมาเห็นตาฮักป่ะพี่น้องมาเห็นกรุงป่ะจังอ่ะ มันอยู่ไกลบ้านแหละคลิปลงก็เห็ดที่มันพี่นรองเ้ยตนเช้แบตบัดพาไป้ากนเช้ากัตอนแรกครับแม่เท้ามาเท้าออกมาประมาณสองทุ่มสามทุมนเกเบาไทกับไม่ได้เอาคลิปลงมาาไนนอนแล้วใช้กับนูมาแกหกม Cả kinh thao đẹp này, cả hào nó ăn Cái nô bà Thế là phân xin tốt, đẹp hình nào của phân này ท้องขวัญเนี้ยในผงหอมป้อมเลยจัดไซรัปเนาะมาคืนกลับเอาพักเสริมนี่ก็เลยไซรับกันมาให้พักกลับ

ในข้าบ้านเนาะเดี๋ยวนีนยังไม่ทันมีเวกมีงานเหิืใหญ่เหิน่อถนาด Sao lạp phân bạc, ôi, mà thu hạc, cả bò hấp nó Mà bedbird mày sắp mày sắp mày bớt mày sắp mày bàn phân nít pha? phân nít pha? phân mít phân phân nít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  phân เราบางส่นก็ไปห้าเพิรนพี่น,น้องแต่ว่าบ่เพอเพิ่นเพิ่นก็ไม่เวียของเพิ่น์นเราบางส่นไปส่งมางสร้างเปลี่ยนกันมาหาเพิ่นมาวัดพราจะหลายเนะาะบอนติดกัซอันกระติดกะะัซซาน,น,นบอลสร้างเงิร์นพี่น,น้องบอลเพิ่นแม่นะ หแขนนะพี่น้องหัแขน,นมันขึนหน่ใหญ่ดิสิยัี่แงกินผักลยลายพี่น้อง ลายคนด้อถึงแซ่บนัลใหลลายกดเนี่ยกินยั่งกันบ่ สิ่งเขาแรกกับสิ่งผู้เละเราบ่งตั้น้ำให้น้ำหนาเพื่อเป็นของเอาขึ้นช่องมือไหร่ เมื่อวานนี้กับมาเอาขึ้นพี่น้องเมื่อเนี้ยเอาขึ้นเมื่อสุดท้ายตรงนี้เขากำลังงาำเร่งน้ำเป็นที่เศรอันนี้ปูเองพี่น้องสนใจมันเยนรยกว่านำาะมัน้น็ตื่นงามลีขายนี่ได้ราคาได้ แต่ผักเข้าคอนเนติงเนาะพี่น้องผักเข้าวกนต์เคยยินมเป็นดอกเก็มเนึง มาก,กระยากเขาหนึ่งลายนู้มาอนึงนี่ครับตามข้อส้นแบบลิ้นโทรศพัพท์เจ็บเดียวนู้ออกแต่หูพี่น้อง

ไลยหนึ่งมันทันได้เบิร์ดถ้าช้ามึงสนกินพี่น้องเราใส่ชิกินมาแต่งท้าอิ่มแล้วพี่น,น้อง,งมักระโดดงุ่นงมงเข้ากันอย่างละเราไม่ได้กินข้าวเก่งอย่างนี้เนาะ นี่แค่หนูมาเองแค่โตขก้น,นที <c ười> ว้าวเลยพี่นออ้อง <c ười> แดดกับน้องอ่อบางกี้นี่เผื่อว่าเมื่อนไหม่นะพี่นอ้องบางกี้นี่กำลังแดดอนอ <c ười> มีเบิดพี่น้องเอ้ยมีเบิด์ตช้ำเอาเนาะพี่น้องไปมากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปหน้าพ่อกำลังสองคนเก่กามั่นนี่ซาบุสุสนมาบุถัยขอลาไปก่อนบ๊ายบาย